อ้าวอ้าว เฮ้ย อ้าว save หลุดเหรอวะ อ้าวชิบหายแล้วยำแล้วมึง อ๋อเดี๋ยวขอตัด part ไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Spore อันนี้ EP 4แล้วหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะใช่ EP 4แหละ อันนี้ก็มาอยู่กับ ตรงอุ้ยเสียงเพลงน่ากลัว ตรงเผ่าอะไรก็ไม่รู้ เผ่าตรงเผ่า ไม่ใช่ละ <laughs> อันนี้ก็คือ วิวัฒนาการช่างมันเถอะกดไปเลย ส่วนนี้คือ go oh yeah กดที่นี้ ส่วนตรงนี้คือพวก อ๋อ ก็มันเป็นพวกมีสร้างบ้านไว้กดตรงนี้ อันนี้ก็แค่แก้ไขตัวเองได้เหมือนกันนะจ๊ะ หลานสาว นี่เขาไว้ใส่นี่ นี่เป็นไงเกาะเท่ไหมล่ะ ใส่ไงดี อันนี้อะไรดี นี่เลย ใส่แม่งไม่ตรงเลยเนี่ย ปากใหญ่กว่าหน้าจะเลยแล้วทีนี้ ใช้ได้อยู่ ส่วนตรงนี้เนี่ย ต้องเลือกละ ว่าจะเอาอะไร เผาเรา ต้องเชี่ยวชาญด้านการโจมตีบ้าง เอานี้เลย ส่วนชุดก็ เอาบวกเลือดเยอะๆนี่ อ๋อ เสียงแม่ง อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ แต่ใส่แม่งไปเถอะ ไว้ตรงนี้แล้วกัน อะไรมึง เนี่ย โอ้ใช้ได้ ตัวนี้แหวนวงแหวนเวิร์น เวิร์นเอาไป ใส่ อะไรก็ได้วะ ช่างมัน อันนี้เป็นหมวก เอาอะไรดีเอ่ย เอาโซเชียลแล้วกันเนาะดีไหม มี ตอนนี้เกาะเยอะสุดนะครับ เราควรเอา คอมแบทไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่ามันจะมีพวกมาโจมตีเยอะ เอ้า ไปกดผิด ชิบหาย อ๋อ ถูกแล้วนี่หว่า ทำไมคอมแบทไม่ขึ้นวะ เฮียละ ใส่2อันแม่ง <laughs> โลภโลภ ก็ใช้ได้อยู่ โหลดเร็วสิฟ้า โอเค ปึ๊บ Camera Tutorial ปึ๊บ อ๋อ ซูมเซิร์มหมดตรงนี้ อ่ะ ลอง อันนี้ให้ลองครับ อันนี้ hold the left and right mouse ก็คืออย่างนี้ กดคลิกซ้ายคลิกขวาพร้อมกัน โอเค แล้วก็หมุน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  U spin อันนี้ก็ use the arrow key อ๋อ click and hold the right mouse button ถุยอ๋อ ก็คือคลิกขวาค้างไว้นั่นแหละ ส่วนนี้ก็ good good click on the heart click on the hold icon ตรงนี้มั้ง คลิกที่ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ เรียบร้อย ส่วนนี้แม่งก็บอกอะไร member select to tree get food อ๋อ ให้ไปเก็บอาหาร น่าจะใช่นะ แล้วมึงทำอะไรกัน ไหนอาหาร ไหนวะ อ๋อ นี่ไง อาหารตอนนี้คือพวกพืชอยู่นะครับ ก็เก็บไปเลย แฮ่ๆอึ๊บ เดี๋ยวมาดูการเก็บของเผ่าเรากันดีกว่า นี่มีตะกร้าด้วย ซึ่งเอามาจากตรงไหนก็ไม่รู้ แล้วก็ไปไปไปเดินไป โอเค แล้วพอเราจะเรียกเก็บกดเก็บนะครับ ก็คือกดตรงนี้ นี่คือเสบียงอาหารของทั้งหมดที่เราอยู่ มีปลากับไข่ ซึ่งไม่รู้ได้จากไหนมา นี่มีสัตว์ อันนี้ก็คือสัตว์เลี้ยงที่เราจับได้ตอนครั้งสุดท้าย มันก็จะออกไข่มาให้ด้วย แต่ตอนนี้แม่งไม่ออก แม่งยังไม่มีอารมณ์ โอเคเก็บแล้ว อ้าว อ้อม แล้วก็มาวางครับ วางตรงนี้ แต่มันเสือกเน็กมาอยู่ตรงนู้น เจ๋งปะล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เอ้ยยังไม่ได้ถึงเวลากินข้าว ไอ้นี่ เอาเออ เรียบร้อย อันนี้ก็คือ achievement ก็คือ click on the hut hut ถูกป่าวะ นี่ครับ add baby 10 food กดไปเลย ติงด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 ิง ไข่แตก มี baby สกาบา baby อะไรไอตัวน้อยเนี่ย ก็ได้มา โอเค นี่ก็ achievement เสร็จสมบูรณ์ เสร็จแล้วก็เลี้ยงให้มันโต มันก็โต กดตรงนี้คือการเต้นครับ เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อย โอเค นี่ก็มีเผ่าอื่นมาด้วย เอาใส่ตัวช่วย โดนก้นโดนไฟไม่ร้อนเหรอวะ เอาอันนี้ก็ยังไม่จบอีก ตายแล้ว อุ้ย ผิด เดี๋ยวมันจะมีพวกสายลับก็ต้องระวัง อันนี้เขาให้ไปตรงนี้ก่อน ไม่ใช่สิ Give Impress or attack อ๋อ แล้วก็ไปผูกมิตรกับเขาแล้วกันเนาะ มาสิเว้ยชักเช้าอ่ะ อันนี้คือรูปกระดูก <laughs> คงไม่ใช่รูปอย่างอื่นหรอกเนาะ เดี๋ยวผมจะบอกเดี๋ยวจะอธิบายทีหลังแล้วกัน อ๋อ ชิบหายละ จะย้ำแล้วมึง ยังไม่มีเครื่องมือเลย เดี๋ยวนะ ต้องกลับบ้านไปสร้างเครื่องมือก่อนนะครับ ก็คือกดตรงนี้ แล้วก็อันนี้ wooden horn หรือว่าจะเอาอาวุธก็ได้ อาวุธก็คือโทสเปียร์ เราเอานี่ดีกว่า เยี่ยม โอเค แอดไป เยี่ยม แล้วก็ไปตรงนี้เลยครับ ตัวนี้ก็ไม่ให้มันอยู่เฉยๆ ไข่ก็ยังไม่ออก ดีเหมือนกัน โอเค นี้ก็ให้มันเก็บอาหารไป โอเค กูมาแล้ว ว่าไงพวก นี่เป็นไง นี่เป็นไง ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ yes ร้อยให้10คะแนนเต็มเลยนะครับ อันนี้ไง Why animal are coming steal food ก็คือ มันมีพวก ขี้ขโมยอาหารอะเดี๋ยวมันก็มา ใช่วะ ไม่งั้นตัวเล็กมาก หรือว่ามันมาแล้ววะ อ๋อ นี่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  นี่เลย ไม่รอดหรอกครับ ไม่ตายไปแล้วไม่เล่น เรียบร้อยนะครับ เราเก็บมันเป็นอาหารได้วะ อ๋อไม่ได้นี่หว่า อ๋อได้ นี่ไง ได้เป็นเนื้อชิ้นโต ซึ่งแม่งโตเล็กมากอะ เยี่ยม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ทำอะไรต่อดี เดี๋ยวพักดีกว่า เอาให้มันแบบรักเราเลย ให้เป็นรูปไปยิ้มอ่ะ คันคันคัน นี่ท่าลอยเราเจ๋งมากเมื่อกี้ มา ปังปัง ปังปัง อีกละ ปังปัง อุ้ยอะไรวะ ปังเรียบร้อย โอเคนะครับ เอ้ยเมื่อกี้ แวบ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 ฟิวอ้าวยังตุบ โอเคอันนี้ มันจะบัดโดอ่ะ โอ้โหรถวบ แล้วมึง ทำอะไรอ่ะ อ้าวแป๊บเดียวตายเลยวะ ทีมก็จะโหดไป เดี๋ยวดูเผ่านี้ดิแข็งแกร่งหรือเปล่า ก็น่าจะแข็งแกร่งอยู่อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ ใช้ได้อยู่อ่ะ ส่วนนี้ โอ้แต่ละเผ่าเนาะ แล้วใครมาขโมยของหรืออะไรวะ ให้มันกินข้าวด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันตาย อันนี้ก็ขอเพิ่มสมาชิกเผ่ากัน ครับ สร้างอะไรไม่ได้ มันต้อง25แม่ง เฮ้ย เมื่อกี้เห็นอะไรแบบๆอ๋อ ตกปลา เอาก็ได้วะ เอ้ย หรือว่าไม่เอาดี อันนี้พวกอาหารต่างๆ อันนี้อะไรวะ อ๋อ ก็ได้ ตั้งไว้ตรงนี้อันหนึ่ง โอเค อาหารเหลือปลาตัวเดียวครับ เจ๋งปะล่ะ เอานี้มาเป็นอาชีพนี้ด้วย แล้วก็ไปตกปลานะครับ ตกปลามันก็ยังมีตำแหน่งของมันอยู่ เนี่ย ที่มันเป็นรูปปลา อาจจะมองไม่เห็นก็ลองไปเล่นกันเองแล้วกัน อ๋อ ตรงนี้เสือกตกไม่ได้ เจริญแล้วมึง ตรงไหนตกได้วะ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค ตกปลาตรงนี้แหละ อันนี้ก็ต้องระวังพวกเผาพวกนี้ด้วย แม่งจะไปล่ออาณานิคมหรือเปล่า ไม่รู้เลย เนี่ย แล้วแม่งก็ได้อาหาร เอาตายไปตัวหนึ่ง เอาตายไปตัวละ ปึ๊บ เอาตายไปอีกตัวละ ตาย